นะครับ อันนี้แทนอันเก่า อันเก่าแหว่งละ มีกล้องเห็นไหมนะ นี่นะครับ มันแหว่งรอยสปริงมันเกาะ ดึงอันนี้ก็เป็น ผมเอาลอกจากกระเดื่องเก่านะครับ กระเดื่อง ซี เอ็ม ซี นะ นี่ เอาลอก สปริงตรงนี้ครับ นี่เอามาใส่ แทน ไม่รู้ว่าจะเกาะได้หรือเปล่า เดี๋ยวจะลองใส่ดูนะครับ ตรงนี้ก็ รอดูตอนเสร็จนะ นี่เดิมมันแหว่งนะครับ นี่ นี่เป็น รอบเก่านะ อันนี้จนแหว่งแล้วนะครับ อีกนิดนึงก็จะขาดละ อืม ไม่รู้ผมจะลองเอาลอก กระเดื่อง ซี เอ็ม ซี มาใส่ดูนะครับ ว่าจะได้เปล่า ใส่เป็นลูกปืนนะครับ ลดการเสียดสี ไม่มีคอน ตึ๊บ นี่นะครับ รอย เห็นรอยก่อนๆไหมครับ เนี่ยครับ เป็นรอยสปริงที่มันเกาะแบบเดิมนะครับ นี่ อันนี้ เกือบขาดแล้วครับเนี่ย กิน จริงๆมันกินน็อตไปด้วยนะครับ กินน็อตไปนิดนึง รอยมัน รอย อ่า หูสปริงเนี่ยครับ มันเกาะ อันนี้ผมก็เลยเอา ไปกระเดื่อง กระเดื่องอันเก่า เป็นลอกกระเดื่อง เอามาใส่ในตัวนี้นะครับ ก็ ดีเลยครับ เด้งเลย ใช้ได้ดี เดี๋ยวรอไปใช้งานดูว่าจะเป็นยังไงนะฮะ แต่ผมว่ามันก็ลดการเสียดสีอะ ไม่งั้นก็ถ้าเกิดว่าใครไม่เคยเปลี่ยนเลย ผมไม่เคยเปลี่ยนมาเกือบแค่ปีกว่านะฮะ ปีเกือบสองปีแล้วเนี่ย ไอ้คลิกตัวนี้ครับ KT สิบ ก็ มันก็จะแหว่งๆอย่างเงี้ยฮะ สปริงมัน กินเข้าไปนะฮะ ไม่เคยหล่อลื่นอะไรเลย เพิ่งมาวันนี้แหละฮะ นี่ นี่ แหว่งเลยนะครับ ก็ โอเคแล้วครับตอนนี้ ดีขึ้นละ แปลงเป็น roller เป็นลูกปืน มันเป็น roller ลูกปืนนะฮะอันนี้ ก็อันสีทองทองก็เป็นแบบเดิมติดกับตัวกระเดื่องเลย แค่เปลี่ยนจากตัวนี้ครับ อ่า นี่ ตามนี้เลย นี่อันเดิมมันที่ติดกับมันแบ่ง ก็จบประมาณนี้ครับ